สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนไวยากรณ์ก็คือ หลุดจากหรือว่าตกจาก ก็คือนะคะ ประธานก็คืออะไรที่หลุดจากอะไรนะคะ ประธานที่หลุดนะคะ มีตัวสะกดนะคะ เราจะใช้ e ไม่มีให้ใช้กา แล้วตามด้วยจาก ก็ให้ใช้ เอซอ แล้วก็หลุดหรือว่าตกก็ให้ใช้คำว่า 미끄러져 떨어지다 미끄러져 떨어지다 หรือว่าเราจะใช้ 빠져나가다 ก็ได้นะคะ ก็คือโครงสร้างจะเป็นอย่างนี้ ถ้าเราใช้โครงสร้างนะคะ e หรือว่ากา แล้วตามด้วย เอซอ แล้วตามด้วย 미끄러져 떨어지다 ก็คือจะมาจากไวยากรณ์ เอซอ ก็คือจะเอาความหมายจากนะคะ แล้วก็ บวก คำว่า 미끄러지다 แล้วก็ค่อยผันสระ แล้วก็ตามด้วย 떨어지다 คำว่า 미끄러지다 นะคะ จะมีความหมายว่าลื่นล้มนะคะ ลื่นไถล หรือว่าไหล หรือว่าลื่นไหล หรือว่าเคลื่อนตัวนะคะ หรือว่าหลุดจาก พ้นจาก ความหมายหลุดจาก พ้นจากนะคะ จะเป็นคำแสลง ซึ่ง หลุดพ้นจากตำแหน่งที่เคยได้ครอบครอง แล้วก็นะคะ จะมีความหมายสอบตก หรือว่าพลาดไป อันนี้ก็เป็นคำแสลงเหมือนกันนะคะ ก็คือจะนำมาใช้ ในการที่ไม่ได้รับการคัดเลือกจากตัวเลือก หรือว่าไม่สามารถสอบเข้าได้ นี่คือความหมายคร่าวๆนะคะของคำว่า 미끄러지다 แต่คำว่า 미끄러지다 นั้นนะคะ มีความหมายอื่นๆอีกเพียบนะคะ แล้วก็นะคะมาดูคำว่า 떨어지다 떨어지다 นะคะ เราก็จะเอาความหมายล่วง ล่วงลงตก หรือว่าตกลงมา หรือว่าหล่นลงมา หรือว่าตกอยู่ใน อยู่ใน หรือว่าตกหล่น หลุด หลุดออกนะคะ หรือว่า ตกหล่น ร่วง ร่วงหล่นนะคะ แล้วก็จะมีความหมายอื่นๆอีกเพียบนะคะ เมื่อเราเอาสองคำนี้มารวมกันนะคะ ก็จะได้ไวยากรณ์ที่เราเรียนก็คือหลุดจากหรือว่าตกจากอะไรนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะ ถ้าพวกเธอใช้ เอซอ นะคะ แล้วตามด้วย ปาจอ นากาดะ นะคะ ก็จะมาจาก ไวยากรณ์ เอซอ ก็คือเอาความหมายจาก แล้วก็บวกคำว่า ปาจีดะ แล้วก็ผันสระก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย นากาดะ ปาจิดะนะคะเราจะเอาความหมายร่วงหรือว่าหลุดออกนั่นเอง อย่าลืมนะคะว่าคำศัพท์ภาษาเกาหลีจะมีหลากหลายความหมายนะคะ อันนี้เราเอาแค่ความหมายหลุดออกหรือว่าร่วงมานะคะ แล้วก็ นากาดะนะคะ ก็เอาความหมายออกไปหรือว่าออกหรือว่าหลุดนั่นเอง แต่ก็ต้องระวังนะคะไวยากรณ์ผันสระแล้วตามด้วยนากาดะ ที่มีความหมายจุดๆไปเรื่อยๆหรือว่าจุดๆไปเรื่อยๆก็จะหรือจุดๆไปเรื่อยๆก็ เป็นไวยากรณ์ที่แสดงการดำเนินการกระทำที่ปรากฏในคำพูดข้างหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะแต่ว่า ไวยากรณ์ที่เราเรียนหลุดจากหรือว่าตกจากนั้นก็คือเราแค่ผันสระเฉยๆนะคะ ก็คือ เอาคำว่าปาจิดะแล้วก็ผันสระนะคะเชื่อมไปตามด้วยคำว่านากาดะก็คือจะมีความหมายหลุดออกนั่นเองนะคะ เอามาดูตัวอย่างนะคะอย่างเช่นนะคะ ถ้าเราจะบอกว่าขนมปังหลุดมืออย่างนี้นะคะเราก็จะพูดว่า 빵이 손에서 미끄러져 떨어졌습니다. 빵이 손에서 미끄러져 떨어졌습니다. ก็คือขนมปังหลุดมือนั่นเอง สังเกตว่าปังเห็นไหมคะก็คือขนมปังมีตัวสะกดเราจะใช้ e นะคะตามด้วยนะคะตามหลังขนมปัง ซนก็คือมือแล้วก็ตามด้วยไวยากรณ์ที่เราเรียนนะคะ ขนมปังหลุดมือก็จะเป็นปังงีโซเนซอมิกรจอตรอจสมิดา หรือว่านะคะถ้วยแก้วหลุดจากมือพี่สาวนะคะก็จะเป็นยูริจานีออนนีเอโซเนซอมิกรจอตรอจสมิดา ยูริจันก็คือถ้วยแก้วนะคะถ้วยแก้วมีตัวสะกดเราก็จะชี้ e นะคะตามโครงสร้างเลยแล้วก็อนนีก็คือพี่สาวนะ แล้วก็ a หรือว่าเอยก็คือของนะคะ แต่ว่าไวยากรณ์นี้นะคะมีหลากหลายความหมายแต่ว่าในที่นี้เราจะเอา ของนะคะ แล้วก็ซนก็คือมือนั่นเองแล้วก็ตามด้วยไวยากรณ์ที่เราเรียนแล้วก็ผัน รูปอดีตนะคะแล้วก็ลงท้ายด้วยรูปสุภาพนั่นเอง ถ้วยแก้วหลุดจากมือพี่สาวนะคะ ก็ จะเป็น 유리잔이 언니의 손에서 미끄러져 떨어졌습니다. หรือว่านะคะบอกว่าจำไม่ได้ตั้งแต่ที่ตกจากดาดฟ้านะคะ ก็จะเป็น 옥상에서 미끄러져 떨어진 이후로 기억이 없다고.
옥상 นะคะก็จะเป็นดาดฟ้านั่นเอง แล้วก็ตามด้วยไวยากรณ์ที่เราเรียนก็คือ 에서 미끄러져 떨어지다 นั่นเอง แล้วก็ 이후 ก็คือจะแปลว่า หลังจากนี้หรือว่าตั้งแต่นะคะ หรือนะคะ 이후 นะคะนำมาใช้ในความหมายอื่นอีกก็คือ หลังจากภายหลังหรือนับจากนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ 기억 ก็คือจำนะคะ แล้วก็ 없다고 ก็คือมาจาก 없다 ก็คือไม่มีไม่อยู่นะคะ แล้วก็ไวยากรณ์นะคะ 다고 นะคะก็คือบอกว่าพูดว่านั่นเอง บอกว่าจำไม่ได้ตั้งแต่ที่ตกจากดาดฟ้านะคะ ก็จะเป็น 옥상에서 미끄러져 떨어진 이후로 기억이 없다고 มาดูนะคะว่า อันนี้ก็คือไวยากรณ์ก็คือตกจากหลุดจาก แต่ว่ามาดูว่าถ้าตกคำอื่นล่ะ สมมุติว่าเราจะพูดว่าตกรถตกเรือหรือว่าพลาดรถพลาดเรือนั่นแหละ หรือว่าไม่ทันรถไม่ทันเรือ เราจะไม่ใช้ไวยากรณ์ 에서 미끄러져 떨어지다 นะคะ เราจะใช้คำว่า 놓치다 แต่ว่าถ้าพวกเธอใช้คำว่า 놓치다 นามข้างหน้านะคะ ต้องชี้กรรมก็คือมีตัวสะกดให้ใช้อือแล้วก็ไม่มีให้ใช้รือนะคะ แล้วก็ตามด้วย 놓치다 อย่างเช่นถ้าเราจะพูดว่าตกรถหรือว่าตกเรือนะคะ หรือว่าพลาดรถพลาดเรือหรือว่าไม่ทันรถไม่ทันเรือเนี่ย สมมุติว่าเราจะบอกว่าโอ๊ยตกเรือนะคะ ก็จะเป็น 배를 놓쳤습니다 배를 놓쳤습니다 หรือว่าพลาดรถก็จะเป็น 차를 놓쳤습니다 หรือนะคะเราจะใช้ 타지 못했습니다 ก็ได้ก็จะเป็น 배를 타지 못했습니다 ก็ได้ก็คือไม่สามารถนั่งเรือได้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ ก็จะมีความหมายตกเรือหรือว่าพลาดเรือได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าเราจะพูดคำว่าพลาดโอกาสเราสามารถใช้ 놓치다 ได้ พลาดโอกาสนะคะ ก็จะพูดว่า 기회를 놓쳤습니다 기회를 놓쳤습니다 기회 ก็คือโอกาสนั่นเอง หรือนะคะคำว่า 놓치다 ยังนำมาใช้ในความหมายหลุดได้ด้วย อย่างเช่นนะคะ เราจะบอกว่าปลาหลุดมือหรือว่าผู้ร้ายหลุดมืออย่างนี้ก็ได้นะคะ ปลาก็คือ 물고기 แล้วก็ผู้ร้ายก็คือ 범인นะคะ อย่างเช่นในที่สุดขโมยก็หลุดมือไปจนได้นะคะ เราก็จะพูดว่า 도둑을 그만 놓치고 말았습니다. 도둑을 그만 놓치고 말았습니다 ก็คือในที่สุด ขโมยก็หลุดมือไปจนได้นั่นเองนะคะ 도둑ก็คือขโมยนั่นเองนะคะ คือมันก็คือ จะมีความหมายพอเพียงหรือว่าพอแล้ว และยังมีความหมายในที่สุดได้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นก็จะมีความหมายอื่นๆอีกเพียบนะคะ แล้วก็ โนชีก็มาจากโนชิดะที่เราเรียนเอาความหมายหลุดนั่นเองก็คือหลุดมือสามารถแปลหลุดมือโดยปริยายได้นะคะ แล้วก็โกมันก็มาจากไวยากรณ์โกมันดะ ก็จะมีความหมายว่า จุดๆๆจนได้นะคะ ในที่สุด ขโมยก็หลุดมือไปจนได้นะคะ ก็จะพูดว่า 도둑을 그만 놓치고 말았습니다 หรือเราจะพูดว่าผู้ชายหลุดมือก็ได้นะคะ ก็จะใช้คำว่า 놓치다เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น 남자를 놓쳤어요 หรือว่า 남자를 놓쳤습니다 นั่นเอง นี่ก็คือนะคะไวยากรณ์หลุดจากตกจากนะคะ เราก็จะนำไปใช้ได้ถูกต้องนั่นเองว่าจะใช้ตัวไหนนะคะ จะใช้คำอะไรดีนะคะ ลองไปฝึกพูดนะคะ จะได้นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ถ้าอยากเรียนแกรมมาเพิ่มเติม หรือว่าอยากอ่านเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถไปดูได้ที่เว็บไซต์ของ SolClub นะคะ หรือว่าจะสมัครเรียนก็ได้นะคะ ก็สามารถไปดูรายละเอียดที่เว็บไซต์ของ SolClub ได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า